แม่นหยังล่ะมายืงยืงย่างแต่เช้าแต่บาดนี่พี่น้องเอ้ย เอ้า สวัสดียามมื้อเช้า มาหยังคือถือสวิงอ้อมบ้านบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ แม่นหยังสองแม่ลูกนี่เฮ็ดหยังเนี่ย เอ้า กบ <laughs> กบอีหยังคือมาเข้าอยู่ในคอกอันคนนี่บัดนี้
ถังมันคว่ำ
อีหยังกบไปใส่ เฮ็ดบ่ดำ กบไปใส่เบ็ดมาบ่ โอ้ย ตาย ไล่คุบกบพี่น้องเอ้ย จาร้อยเอ็ดก็จอดถ่ายคลิปรถนั่นแหล้ว สองเลยบ่หั่น โอ้ย กบแม่ พอดีป่นตัวนี้ โอ้โห ว่ามันพากันเฮ็ดหยังมาเลงเคียงข้าง จอดรถนำก็บ่ทัน <laughs> ไล่ โอ้ ผู้ใดมาซื้อบ่นั่น ผู้ใดมาซื้อกบ
เออ มาซื้อกบ มันนี่สิขาย
เออ โอ้ย จอดรถนำก็บ่ทัน ว่าแม่นหยังมาเลงเคียงข้าง ไล่คุบกบว่าซั่น กบได้มาแล้วยังให้มันเหี่ยอยู่ <laughs> ใส่ได้หลายปานใดมาเบิ่งกันน่ะ มาพี่น้องมา ยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ลงมาเฮือนเฒ่าแม่ ก็เลยมาเห็นเขาเจ้าไล่คุบกบ มาเลงเคียงข้างครับ ตกอกตกใจว่ามันอีหยัง บัดได้แท้เพิ่นไล่คุบกบ โอ้ย ไปใส่เบ็ด มีแต่รุ่นนี่บ่เดี๋ยวนี้
มีแต่รุ่นน้อยๆ
โอ้ย ข้อยว่าข้อยสิไป ข้อยบ่ทันได้ไปจักมื้ออยู่เนี่ย
บ่ได้ บ่คมไปใส่น่ะได้หลายเติบได้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ มันไปใส่นั่น
เมื่อคืนฝนตกอาคมเลยบ่ไป อ้าโตนะ โอ้ ตัวใหญ่ก็มีตัวนี้ เบ็ดกบพี่น้องครับ เบ็ดกบบ่ซั่น โอ้ย ส่ำเขียดโม่ก็มี เข้ามาหยังดำตัวน้อยๆ คือปล่อยมันใหญ่ก่อนนี่ พูดน่ะ กบจ่อยเนาะ ใหญ่เนาะ กบนาจังซี่แหล้วกัน กบนา กบนาพี่น้องเอ้ย มันก็เลยจ่อยในจักหน่อย
ไล่คุบ
โอ้ย ลูกพี่เอ้ย ไล่คุบกบม่วนกบถีบอยู่ว่าหั่น แต่บ่มาบ่ทัน <laughs> พอจอดรถนำกับบ่ทันว่าหั่น เขาเจ้าไล่คุบกบกัน กบได้มาแล้วบัดนี้ว่าซั่นว่าเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย พุ่นน่ะ เอาไปต้มป่นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่แมงดานะ แพงหอมนะครับ น้อยๆ ซ้ำนี่ป่นซะเนาะ ไม่สมนะครับ
ต้มใส่บักขาม
นี่นี่นี่
กบเก่านี่สอง
โอ้
ต้มใส่บักขาม
หลายเติบ หลายเติบครับเจ๊
หลายเติบแล้วมันไปนั่นนี่
เอามาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย แตกสวดๆ อยู่บ้านพี่น้องมาเบิดบ้านละบ้านมันสิพ้อกัน ได้ละบ่ไอ้ปาง ได้ละบ่ ยายท่า
บ่ทันได้ได้เต้ มันไปก่อนนี่นะ
โอ้
โอ้ย ก็เนี่ยมันนี่นะมัน
กบเก่ามันตัวใหม่ตัวใหญ่
สองตัวกบเก่า
กบปีกาย เออ อันนี้กบปีนี้ ปีน้อยๆ นี่
กบดำๆ นี่กบปีนี้
เขาว่ามันเทกบถิ่มสติว่างั้น
เอาขวมลงใส่สวิง สวิงงมจังซี่แหละนี่ แล้วก็เลยขวมถังลง
เอา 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 แล้วล่ะผู้ใดสิเอาแน่บัดนี้ มันสิพอขีดสองขีดบ่นี่
อันนี้มันเงื้อง นี่ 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 นี่มันหัก เบิ่งมันเป็นนำอันนี้ล่ะ เบิ่ง
เออ เออ เอา เอาถิ่มรถซะ เออ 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 คือยาย คือบัดนี้
มันยากนำฝากระถังมันนี่
เอาอยู่บ่นี่
เอาสิเอาอยู่ เอาแต่เอาโตซ้ำนี่ข่อยได้ยาย
โอ้ย เลือกเอา เลือกเอาว่าซั่น บักแต้มได้อันเห็ดปวกมาแต่ไสบ่กลุ่มหนึ่งว่างั้น
เห็ดปวก
เออ มันเอากะต่าไปอีกล่ะ ข้อยว่าสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ว่างั้น โอ้ยว่า มันบ่ได้มาหน่อยเดียว เอาเลือกเบิ่ง เลือกเบิ่งซั่นน่ะ โอ้
อันนี้ล่ะตัวใหญ่ เออ เออ ซ้ำนี่
เดือนหน้าเขาดอนั่น
เห็ดปวกก็ไปเก็บโลด ไผอยากได้ โอ้ ปลาคือเอาแต่ตัวใหญ่แต่ว่า
ขามันมึง ตัวน้อยเอาไว้ละสิไว้ไป
เออ อย่าหักมันบ่ไปดอก
มึงสิว่ายำบ่
ไปหาหักขากบขาเขียด แน่เบิดแหละ
เหลือแต่ตัวน้อยๆ เนาะ มันบ่หลายตัวใหญ่
ซุปซะหน่อไม้ส้มคือสิแซ่บเนาะ
เอาแต่เคิงน่ะ
อุ้ย
นั่นแหละ
แนวแซ่บพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ ได้ซ้ำเคิงนั่นแหละ
ใส่หน่อไม้ส้ม
ไม่
เออ ถุงบักใหญ่หนึ่งตัวหั่น ใส่เบิ่งดู
โลจักบาทล่ะ
มันสิจักขีดจักโล
150
โอ้ โลละ 150 กบนา พอซื้ออยู่ตัวซั่น โอ้ย ได้จักขีดเนาะยายเนาะ ไปซ่าเบิ่งดู
มันไปนั่นเด้
โอ้ มันไปแล้ว
ตัวน้อยอันนี้นะ
ตัวน้อย
ไปสั่งเบิ่งกันน่ะ จักขีดจักโล โอ้ ข้อยก็อยากกินอยู่ แต่ว่า เขาคือเอาเบิดก่อนแหละซั่นเด้ อยากกินนำอยู่เด้ ใส่ก็บ่อปลาดุกนั่น โอ้ นี่ๆ เห็นแล้วบ่อปลาดุกเพิ่น นี่บ่อปลาดุกอยู่ข้างเฮือน
ได้ 3 ขีดอยู่เด้
โอ้ย 3 ขีด 3 ขีด 30 45 บาท 45 บาท
45 บาท
45 บาทพะนะ นำมาเบิ่งหน่อยแล้ว ใส่ละปลาดุกเจ้าไปใส่เบิดล่ะ โอ้ย น้องปลาดุกจะได้มาคืออันนี้แท้เด้ มาคือคุณแท้เด้ ปลาดุกก็ดี ใส่ละพ่อใหญ่ มันอันใหญ่ตัวของข่อยหลายแล้วเด้ เพราะว่าเราลงแต่โดนแล้ว เด้ เออ เอาหัวอาหารใส่มันนะ
ใหญ่แล้ว
กล้องข่อยก็ฮ้างแล้วนี่ สั่นอยู่กล้องก็ดี ยามลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ดี โอ้ โอ้ มันหลายอยู่ตัวนี้ อ๋อ ตัวบักใหญ่เลยพ่อใหญ่ พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย ยังหลายอยู่ตัวนี้ ปลาเรามีตัวใหญ่ เออ สวดสาด สวดสาดอยู่ อ่ะ ผู้ใดมาลักอีหยังหั่นนา อลิลีน้อย โอ้ ลักบักกล้วยสุก ไปเฮ็ดอีหยัง กล้วยบวชชีติ จ้า อุ้ย ปลาดุกเราแม่ ลงตั้งแต่พร้อมกันกับจานร้อยชุดแรกพุ้นพี่น้องครับ ของเราเลยโตใหญ่ โอ้ คือเอาไว้ทั้งพุ้นบ่
ว่าเฮ็ดแล้วท่อใส่แดงให้มัน
จ้า
หากัน เนาะ
ต่อท่อใส่กันเลย เจาะกลางเนาะ
เทื่อนี้เฮาแล
ให้มันเป็นหนองเดียวเนาะ ให้มันแล่น
เดียวบัดเทื่อยามเป่งน้ำมันจังสบาย
แม่นๆ พุ้นไปทางกอไข่กอนะพุ้นน่ะ
บัดนี้เลยยามเฮาอยากอัดไว้ อัดไว้
ครับ ครับ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้เนาะ
ใหญ่เลย เมื่อวานนี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว ขายได้แล้ว เทิงปลาเทิงกบ เบิ่ง ข่อยให้มันจักหน่อยกันนะ เทิงปลาเทิงกบ โอ้ย กล้องก็ดีฮ้างแล้วพี่น้องเอ้ย สั่นเบิดละ พู้นน่ะ ตัวใหญ่ละยาย ตัวใหญ่แฮงละ
ใหญ่แล้ว เมื่อวานนี่นะตักให้เขาหลาย ใหญ่เลย พูดๆๆ
พอแล้วยาย พอแล้ว
มันเห็นอยู่บ่
พอแล้ว มันสิอิ่มโพด มันสิบ่กินเจ้า น้ำสิเสีย มันอิ่มแล้วเด้ เกลืออยู่เบิดมื้อมันก็อิ่มแน่เนาะ เนี่ยพี่น้องไง ตัวใหญ่แฮงครับ เพราะว่ามันลงรุ่นเดียวกับของจันหลอย ขนาดใบไม้มันยังกินครับผม ใบผักโจบ กินจนเหี่ยนเบิด พุ้น ยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่พี่น้องเอ้ย ปลากะใหญ่ กบกะมีพร้อม ใส่เบ็ดกบมา โอ้ย ไล่คุบกันว่างั้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เกษตรพอเพียงอีหลีว่าลาวว่า อันนี้ก็คอกงัว พู้นน่ะ งัวเพิ่นก็ได้หอบหญ้าลงให้ แม่นหยังอยู่ในบ่อนี่ยาย โอ้ ปลาหมอหรือว่าปลาเข็งนั่นเอง เอาไว้ใส่เบ็ด อ๋อ เอาไว้เฮ็ดเหยื่อเบ็ด โอ้ เพิ่นเอาไว้เฮ็ดเหยื่อเบ็ดพี่น้องครับ นี่ปลาเข็งน้อย ว่าแม่นเลี้ยงไว้ขาย บ่แม่นตัวนี้ บัดได้แท้เอาไว้เฮ็ดเหยื่อเบ็ด กอเบ็ดนี่ปลาหยังกินดีพ่อใหญ่ ปลากดบ่ โอ้ ปลากดมันมากินปลาเข็งน้อยตัวบัดใดอะ โอ้ แน่นอน แน่นอน คันผมนี่มีแต่อูใส่ผักกะแยงเท่านั้นแหละผม เราไปกอใส่เบ็ดนี่ครับ ปลาเข็งน้อยนะครับ ใส่บ่อไว้ เอาไว้อัน ไปกอเบ็ดเพิ่นว่า ใส่อันปลากดว่าซั่นลาวว่านะครับ โอ้ย หญ้ามาแต่เสื้อหญ้านี่คือโคตรแท้ นี่หยังนะ ผักแว่น ผักแว่นมันก็กินบ่ เอ้า เบิดแล้วเด้กบเจ้าบาดนี่ มื้อแลงไปใส่ใหม่ เหลือแต่เขียดโม่ เอา ไป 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 ไปใส่บาดนี่ ไปเอาหญ้าอีก โอ้ เกษตรกรคักเว้ย ยายท่านี่แน่นอนครับพี่น้องครับ โอ้น่ะ ซาเล้งน้อยเพิ่น อันนั้นก็สิไปเอาหญ้านำกันบ่นั่น โอ้ ซ้ำพ่อมาถ่ากันยามมื้อเช้าเนาะ แน่ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ข้อยตกใจ ข้อยเห็นเขาเจ้าไล่คุบอิหยังเต็มทางอยู่ว่างั้น <laughs> มาเล่งเก้งก้างอยู่ เพิ่นไล่คุบกบ นี่แหละ ถ่ายบ่ทัน ยังว่าผมจอดรถปุ๊บเลย ผมก็มาเห็นเพิ่นกำลังคุบอยู่นี่ ก็เลยบ้าว่า
เอาบ่ได้ไปตลาดบ่นี่
อันพุ้นละครับ สวยๆ พุ้นละ ยังเช้าอยู่ บรรยากาศยามมื้อเช้า ฝนตกน้ำเป็นทางเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่นะครับ ก็ถือว่าบ่แฮงปานใดดอก ตกธรรมดาอยู่ แต่ว่ามันหังน้ำหลายนะครับ ชุ่มฉ่ำไปเบิดแล้ว มื้อแลงก็สิมีคนไปใส่เบ็ดกบอีกอยู่ตี้คันแนวนี่เนาะ แดดได้เด้ แดดกำลังออก ไป พู้นน่ะ สองคันไล่ด่ากัน พู้นไปก่อนหมู่ละบาด <laughs> บ่ถ่าไปเลย สตาร์ทก็บ่ติด ไป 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 ไปหาหญ้าให้งัวพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศชีวิตแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮาพี่น้องนะครับ นี่ตื่นเช้ามากะมีภารกิจออกแต่เช้านะครับ หาหญ้าให้งัวแหน่ ลางคนก็ไปหาอยู่หากินยามเบ็ดยามก้างนะครับ ส่วนซุแนวนะครับ นี่คือบรรยากาศอีสานขนานแท้นะครับ อ่ะ พาคลิปนี้ยามมื้อเช้านะครับ พาพี่น้องเบิ่งไล่คุบกบนะครับ อยู่ข้างเฮือนคุณแม่จันร้อยนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็ถังน้ำแข็ง เอาแช่ของไว้เฮ็ดของขายนะครับ เพราะว่าจารย์ร้อยเฮ็ดรถกับข้าวนะครับ รถกับข้าวขายยามมื้อเช้า ยามมื้อแลง โอ้ บ่ ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าเฮ็ด ยามมื้อแลงขาย อันนี้สิเป็นพวกผักสด กะหล่ำ ผักกาดขาว บักพริกสดนะครับ หอมรวม บักแตงนะครับ อันนี้ก็สิเป็นของสดนะครับพี่น้อง ของสด อันนี้สิมีหมูยอ มีปลา มีเนื้อ มีไก่นะครับ หลายแนวครับ อยู่ในนี้คือเอาไว้เตรียมเฮ็ดอาหารนะครับ พวกไข่พะโล้ พวกต้มเนื้อเปื่อยจังซี้นะครับ อ่ะ นี่คือบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องครับ อยู่บ้านคุณแม่ของจารย์ร้อยนะครับ ว่าสิเอาไข่ไปทอดซั่นนี่ ก็เลยได้มาแวะเบิ่ง เห็นเขาเจ้าคุบกบพอดี ก็เลยได้ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งยามมื้อเช้าครับ เอ้า บรรยากาศดียามมื้อเช้าพี่น้องครับ สำบายดี อยู่ดีมีแฮงนะครับ ทักทายกันยามมื้อเช้าพี่น้องเด้อ